มาพาชมแล้วกันนะพาชมและพาทานนะครับ ว่า ทานหนึ่งคนจะคุ้มไหมและจะอิ่มไหม ในเวลา เก้าสิบ นาทีของการทำ กินบุฟเฟ่ เอ็ม เค นะครับผมก็อย่างน้อยผมก็ไม่มามาลองผลิตภัณฑ์แหละนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะชอบก็คือผมชอบ เนื้อตัวนี้นะครับ เนื้อ beef เนื้อ beef brisket ออสเตรเลีย แล้วก็ผมชอบหมูนุ่มหมูสไลด์ แล้วก็ อาจจะเป็นหมูหมักนี่ก็ไก่ แล้วก็ส่วนของ ของไก่นุ่มตอกไข่ด้วยและไก่นุ่มตอกไข่อันนี้ก็ชอบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกผลิตภัณฑ์ก่อน แต่อันนี้หมดแล้วครับ หมดแล้วก็ต้องขออภัยด้วย บางครั้งเราก็ กินไม่เยอะครับ แล้วก็เลือกกินผักกินอะไรที่มันดูเหมาะสมกับตัวเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็น่าโปรโมชั่นถึง สามสิบ มิถุนายนหกแปดจนกว่าของจะหมด แต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ลองมาทานกันดีกว่านะครับ เอ็ม เค นะสองเก้าเก้านะครับสำหรับ ทานคนเดียวคุ้มไหมก็บอกว่า คุ้มไม่คุ้มลองดูนะครับ เดี๋ยวพาชมครับผม สวัสดีครับโอเคก็ค่อนข้างที่จะทำคิวได้ดีนะฮะไฟก็มีนะครับ ก็ เราก็สามารถเลือกเพิ่มได้นะครับแต่ผมอาจจะต้องเลือกเพิ่มเป็น เป็ดย่างนะครับ สักจานดีกว่าไหนๆก็มาทานแล้วนะครับ ก็คงจะเป็ดย่างเป็ดย่างสักจานเล็กนะครับ เพื่อให้ทาน อร่อยขึ้นนะฮะ เมนูต่างๆก็ยังคงเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องแอดเข้าไปสักหนึ่งจานอาจจะเป็ดย่างสักจานหนึ่งร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะครับผมก็ให้ ทาน เอ็ม เค ได้อร่อยขึ้นนะเป็ดย่าง เอ็ม เค สักสองร้อยสิบบาทนะครับ คิวเราแล้วนะครับผมเราทานคนเดียวก็จะเป็นตัวเล็กประมาณนี้ เมี่ยมอยู่ตรงนี้ครับผมกลายเป็นน้ำชาเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟให้ตลอดนะครับ ก็เป็นพริกนะครับพริกกระเทียมนี้ก็จะเป็นเมนูยังคงอยู่นะครับ ก็ น้ำจิ้มนะครับ ก็มาตรฐานเลยนะครับ ลองเดือดออกมาปุ๊บ เมนูหลุดเราก็สั่งได้นะครับ มาทานบุฟเฟ่กันนะครับผม